รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ในรายการรักลูกถูกทาง จะพูดในประเด็นที่เรื่องของการเลี้ยงลูกที่เป็นผู้ชาย แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าถ้าลูกผู้ชายโตขึ้นไม่ค่อยเป็นแมน เราจะมีความรู้สึกอย่างไร เลี้ยงลูกผู้ชายเลี้ยงยากไหม วันนี้รายการรักลูกถูกทางสัมภาษณ์นายแพทย์อิทธิฤทธิ์จุฬาลักษณ์ศิริบุญ ผู้ที่ทำเว็บที่ช่วยคุณพ่อคุณแม่ในการเลี้ยงดูลูก ชื่อ Dad Mom and Kids วันนี้คุณหมอจะพูดถึงเรื่องหนังสือเล่มหนึ่ง ที่เป็นชื่อว่าเลี้ยงลูกชายไม่ยากเลย คุณหมอจะย่อให้ฟังนะคะสำหรับบ้านที่มีลูกผู้ชายใกล้ๆตัวเราค่ะ
หนังสือเล่มถัดไปนะครับ อยากแนะนำอย่างยิ่งสำหรับทุกบ้านที่มีลูกชายนะครับ ชื่อว่า เลี้ยงลูกชายไม่ยากเลยนะครับ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือแปลจากญี่ปุ่นนะครับ ที่เขาใช้วิธีการสอนพวกเราในฐานะที่เป็นพ่อแม่ด้วยการ์ตูนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า ภาพสวยงามนะครับ แล้วก็เป็นการ์ตูนที่ ดีมากนะครับ เขาจะสอน ว่าเด็กผู้ชายเนี่ยตั้งแต่แรกเกิดมาสมองก็ไม่เหมือนเด็กผู้หญิงละ เพราะฉะนั้นการสอนเด็กผู้ชายมีวิธีการเฉพาะ สมมุติเรามีลูกชายอยู่แล้วกำลังเล่นอยู่ นะฮะ แล้วเราเห็นรถเข้ามาในซอย เราก็บอกลูกว่าระวังนะลูก การบอกแบบนี้เนี่ยลูกก็จะวิ่งปลูดมาเลย เพราะระวังของเขาเขาก็ไม่รู้ว่ามันคือตรงไหน แต่ในขณะที่เขาก็จะสอนวิธีที่ควรทำนะครับ เขาจะสอนว่าลูกอยู่นิ่งๆนะครับ อยู่ตรงนั้นก่อน เดี๋ยวถ้าแม่บอกให้เดินได้ค่อยเดิน เนี่ยนี่คือความแตกต่างของสมองเด็กผู้ชาย เด็กผู้ชายต้องการคำสั่งที่สั้นกระชับและตรงไปตรงมาโดยไม่เจืออารมณ์โกรธนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวผมเองมีลูกชาย2คน ตัวผมก็โชคดีที่ภรรยาผมเป็นจิตแพทย์เด็กนะครับ เขาก็ใช้วิธีนี้กับลูกชาย แล้วผมก็เรียนรู้จากเขาด้วย หนังสือเล่มนี้จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์นานมีบุ๊ก อันนี้ก็หายากหาค่อนข้างยาก สมมุติถ้าหาซื้อไม่ได้จริงๆก็ ให้ไปที่เพจ Dad Mom and Kids นะครับ
ถ้าเด็กผู้ชายไม่เข้าใจว่าการดูแลพ่อแม่เป็นอย่างไร เพราะว่าขาดทักษะในการดูแลที่ละเอียดของเด็กผู้หญิงเนี่ย เราจะมีลูกชายที่ดูแลเราไม่ค่อยได้ดีนัก เพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องเลี้ยงลูกชายไม่ยากเลยทำให้เราเข้าใจวิธีคิดของสมองของเขา เพื่อเป็นเรื่องที่เราจะเลี้ยงลูกได้อย่างเป็นคนที่มีความสมบูรณ์ พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง